สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูรถค่ะ มันมีซูเปอร์เกตตัวหนึ่ง เฮียบอกว่าเฮียจะขาย อันนี้มันเป็นแบบ บริษัทแบบกำจัดวัชพืชค่ะ อันนี้เป็นเทรลเลอร์ เป็นบริษัทเลย จะปล่อยออกคันหนึ่งเป็นซูเปอร์เกตค่ะ มาดูกันค่ะ รถเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นรถไถคูโบต้า นี่ค่ะ ซูเปอร์เกต มาดูกันว่ามัน โอเคไหม ได้กันหรือเปล่า เครื่องมิตซู แคสซีก็ใหญ่โอเคอยู่ค่ะ หัวภายในก็โอเคอยู่นะ ไม่ผุไม่อะไร แต่มันก็จะมีตำหนิอยู่ตรงนี้ตรงนึง ช่วงล้ออะไรได้หมดค่ะ ถ้าทำ12 ล้อนะ หางมันยาวดี ว่าจะซื้อไปใช้อะค่ะ มันโอเคนะ เพราะว่า กว่าเราจะแบบ เสียค่าแบบค่าขนย้ายอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าภาพรวมโอเคค่ะ เพราะว่า หางมันยาวดี ส่วนตัวคือชอบอยู่นะ มาดูกันว่ามันจะผ่านไหม ต่อรองอะไรกันได้ไหม เพราะว่า เพิ่งมาถึงค่ะ ก็หัวลงแล้ว
ขึ้นเลยทีเดียวไม่ได้มันหมดไปทางนู้นนะ มันก็ดึงแบบมีตัวดึง มันไม่ลง
เป็นหน่วยพัฒนาแหล่งน้ำภาคกลาง กำจัดวัชพืชค่ะ ซุปเปอร์เกตเหมือนรถเสียตินเลยค่ะ หัวมันเหมือนกันเลย มาดูช่วงแคสซีมัน แคสซีก็ ถือว่าใหญ่นะคะนี่ ขึ้น200ได้สบายเลย แต่มันเป็นเพลาเดียวแค่นั้น นี่ค่ะ ด้านนอก สามพานเคน เป็นอะไรนี่เป็นเรือหรือเป็นอะไรนี่ค่ะ เหมือนเรือเลย อันนี้ก็จะเป็นเคนเหมือนกัน ใช่ เดี๋ยวให้ พี่เขาไปลองรถดูก่อนค่ะว่าเป็นยังไง หัวถุงลมเหรอ แต่ทำไมกล้องนี้มันย้อนแสง นี่เป็นถังน้ำขอซื้อถังน้ำนี่ ไปลองรถดูก่อน หางหัวโอเคค่ะ ถ้าได้ราคา ที่ตั้งใจไว้นะคะ ตอนนี้ไม่รู้มันแบบ เจ้าของก็ตั้งราคาไปแล้วก็ดูบ้างว่ามันมีตำหนิอะไร อะไรจะเอาไปทำอะไรบ้างค่ะ อาร์มบุ้งกีอะไรนี่ฮิตาชิเหรอสีส้มๆเหมือนฮิตาชิเลย ค่ะ มันสวยอยู่นะ ถ้าทำ12 ล้อนี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ แต่ถ้ามันเป็น10 ล้อนี่ก็ถือว่าสวยอยู่ หางมันได้ค่ะชอบหางยาวๆแบบนี้แหละ เอาไปขนย้ายได้เยอะ แล้วทำหางขึ้นไปอีก อยากได้สักคันเป็นของตัวเองอยู่ เผื่อแบบว่าเอาไปขนย้ายรถอะไรที่แบบว่ามันแบบมันสตาร์ทไม่ได้หรือมันขึ้นไม่ได้อะไรแบบนี้เพราะว่าอยู่บ้านเราก็มีอะไรนะมีวินอยู่ค่ะ เอาวินใส่เลย ตอนนี้ที่อยากได้ก็ เป็นอีซูซูค่ะ เพราะว่า บางทีเราวิ่งไกลอะไรแบบนี้ มันจะได้ประหยัดเราไปด้วย อันนี้ โคโบต้า กี่แรง108 S M 108 S น่าจะแรงอยู่นะ ไม่ค่อยรู้รถไถ แบคโคอยู่นี่มี อะไรนี่ มีเยอะ หลายคันมากเลย ส่วนมากมีแต่แบบฟูโซ่ค่ะ อยู่นี่เทเลอร์ มีอีซูซูอยู่คันหนึ่ง ไม่รู้รุ่นอะไรนะนี่ รู้จักแต่ฮิตาชิ ฮิตาชิเท่าไหร่นี่ บุ้งกีใหญ่มาก อันนี้ โคมาสุ อันนี้200น่าจะ200หมดหรือเปล่า อันนี้200อันนี้ก็200อันนี้น่าจะไม่ใช่200อันนี้200เหมือนกันนะ คันไม่เหมือนกันเลย บางทีแบบ คันแบบ ไม่เท่ากันแต่แบบแรงเหมือนกัน อันนี้140น่าจะแบบกวาดผัก ตบชวาขึ้น นี่ซูมิโตโม200อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไร อ่านไม่ออก ไม่เห็นเลยไม่มี อันนี้ซาซิส120 110 210โอ้ย นี่ค่ะ กรมชลประทานฮิตาชิ อันนี้น่าเป็นแบบห้องเช่า ลูกจ้าง ที่พัก1 2 3 4 5 6 7อยู่ในนี้มี7คัน เป็นบริษัทเลยนะคะ อันนี้เป็นรถ นี่ อะไรนะ หัวลาก กับหางโรเบต นี่จะเป็นอีซูซุ อันนี้ฮีโน่ เทเลอร์ฮีโน่คันนี้สวย12ล้อ คันนี้ช่วงล้ออะไรได้หมดเลย นี่ อันนี้เป็นรถอะไรนี่ รถ10 ล้อ อันนี้ก็10 ล้อเป็นฝาแฝดกัน อันนี้น่าจะเป็นเทรลเลอร์เหมือนกันฟูโซ หางเหมือนกันน่าจะ แบบว่าซื้อมาเหมาแบบทีเดียวเลยอะ นี่ค่ะ น่าจะซื้อมาเหมาหมดเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็10 ล้อเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลยอะ น่าจะเหมามา แคสซีก็ใหญ่ นี่ถ้าทำเป็น12 ล้อ ช่วงนี้ได้นะ สำหรับแบบ ตาที่หนูดู <laughs> หนูว่าช่วงล้อมันโอเค นี่แหละสงสัยตรงนี้แหละมันคืออะไร เป็นเรือหรืออะไรนี่ เป็นเรือแบบใส่แมคโครหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ชอบหางหางยาวดี งั้นก็เอารถไปลองอยู่ค่ะ ต้องรอดูว่า โอเคกันหรือเปล่า ดู แผลเยอะมากเลยค่ะ รถตู้คันนี้ นี่ตรงหนึ่ง อันนี้ทีหนึ่ง ว่าจะทำประกันชั้นหนึ่งอยู่ค่ะ ตอนนี้ว่าไม่รู้ว่าประกัน อะไรถูกนะอะไรนะ ประกันที่เขาส่งมาดูวันนั้น SIM หรืออะไรนี่แหละ ประกันชั้นหนึ่ง24,000ค่ะ มันแพงเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นทำอะไรวะ OMG หรืออะไรนี่แหละ ไม่รู้ว่ากี่บาท เพราะว่า ตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบ ประกันเขาทำให้อะ อะไรนะ พวกแบบไฟแนนซ์พวกอะไร นี่แหละ เขาทำให้มาเลย อันนี้เป็นชนหมา ที่อยู่นาดูนวันนั้นน่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าไปลองรถกันที่ไหนนะ ยังไม่มาเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ